ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนคราชนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างศรีประจันนะนะสุพรรณกับดอนเจดีย์ผมจะพามาชมพื้นที่แปลงนี้นะครับสองไร่อ่าสองไร่ขายแค่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านสองไร่นะ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านโฉนดคุดแดงด้วยนะ เป็นสวนอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เป็นชุมชนเลย เป็นกลางชุมชนเลยนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณสักร้อยร้อยสิบกว่ากิโลนะครับ เนี่ยหันหน้าจากในที่เราเนี่ยออกถนนเนี่ยทิศใต้นะ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับกำลังไดสวนเลย เป็นสวนกล้วยสวนมะม่วงนะครับกำลังบูรณะอยู่เลยนะครับมันรกพูดง่ายๆพวกหมดหน้าแล้งไปอ่ะนะลึกไปเนี่ยประมาณสักหกสิบกว่าเมตรเนี่ยลึกเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เห็นหมดเลยอ่ะนะนี่เป็นร่องน้ำนะแต่น้ำยังไม่เข้า เนี่ยแล้วก็ยาวไปเลยประมาณสักหกสิบกว่าเมตร มีบ้านคนเยอะเลยนะลองดูแล้วกันนะเนี่ยนะครับนี่คือขอบเขตของแปลงนี้ ติดถนนเลยนะปลูกบ้านได้สบายๆนะครับใครชอบลองดูนะครับเป็นอีกหนึ่งแปลง หรือใครจะเอาแค่พื้นที่นะครับเอากล้วยออกนะครับเอาต้นไม้อื่นมาปลูก มันก็โอเคนะอันนี้เพิ่งตัดสดๆเลยเนี่ยเพิ่งตัดเลยเมื่อวานนี้เองนะครับเป็นต้นกระทงกระถินมันจะดูรกเพราะว่าหน้าแล้งมันปล่อย ส่วนใหญ่ข้างหน้าก็เป็นต้นคูณอ่าตรงไปนี่อีกประมาณสัก สามสี่ กิโลนะครับก็ไปที่ตัวอำเภอดอนเจดีย์แล้วล่ะ เห็นบ้านคนไหมล่ะนี่บรรยากาศ ต้นไม้นี่ส่วนใหญ่จะ ตายนะเขาตายเขาไม่ได้ดูแลนะครับ เนี่ยบรรยากาศ เดี๋ยวให้ดูถนนเลย เนี่ยนะครับ บรรยากาศเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วหันไปทางด้านนี้กัน อ่ะเนี่ยครับ แน่ติดถนนติดหมู่บ้าน อ่ะเนี่ยครับ ให้ดูคร่าวๆนะผมทำคลิปสั้นนะครับ น้ำเริ่มมีแล้วเห็นไหมเริ่มมีแล้วฝนเพิ่งเริ่มตกนี่ระหว่างที่ผมรีวิวนี่ฝนยังลงเม็ดพรำๆอยู่เลยนะตก หยุมหยิบหยุมหยิบอะไรเขาเนี่ยเขาเรียกอะไรนะฝนตกลินๆเออ เนี่ยนะครับ เห็นหมู่บ้านคนไหม มันไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแน่นะครับ ลองดูแล้วกันนะฮะสองไร่หนึ่งจุดหนึ่งเก้าล้านนะครับจะได้อย่างนี้เลย อ่ะเนี่ย ข้างบ้านเราก็เป็นทรงโมเดิร์นหลายหลังนะฮะหลายหลังเนี่ยให้ดูบ้านก่อน ขอบเขตนี่ผมอยากให้ add ไลน์ผมนะ add ไลน์ผมศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า เดี๋ยวผมดูส่งให้ดูอีกคลิปหนึ่งอันนั้นจะละเอียดยิบเลย นี่ขอบเขตเราอยู่ตรงนู้นต้นไม้นู่น นะ เลาะรั้วเข้าไปติดบ้านคนนี้อ่าบ้านหลังนี้เลยอ่ะนะ เนี่ยมันจะรกนิดนึงเพราะยังทำไม่เสร็จ นี่พามาดูในที่เรา ติดถนนยาวกว่าด้านลึกอ่ะง่ายๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะไปร่องน้ำอย่างนี้ของเรายังกอไผ่ข้างหลังอ่ะเขายังไม่ได้สางดี เนี่ย โอ้ปีที่แล้วแล้งจังเลยแถวนี้นะครับทุกที่แหละส่วนใหญ่ฝนไม่ค่อยตกนะครับ ข้างหน้าจะมีร่องน้ำนะร่องน้ำกั้นเนี่ยนะครับธรรมดาครับมาถึงเราก็มาบูรณะมาทำให้มันโล่งนะครับเอาทำเลเป็นหลัก ต้นไม้เนี่ยโค่นตัดก็ตายนะครับแต่ที่ดินยังอยู่เหมือนเดิมหญ้าตัดก็ตายเห็นไหมล่ะเราเอาทำเลเป็นหลัก ข้างหน้านี้เป็นร่องน้ำนะนะครับ เนี่ย ยันด้านหลังอะนะครับ ต้นไม้ไม่สวยหรอกครับผมพูดเลยเลยแปลงนี้ต้นไม้ไม่สวยนะครับไม่สวยแต่มันสวยในเรื่องของ เอ่อ ติดถนน ตรงนี้คลองตรงนี้เป็นคอนกรีตหมดเลยนะแต่หญ้ามันคุมครับเนี่ยคอนกรีตเห็นไหมที่ผมชี้อยู่เนี่ยคอนกรีตหมดเลยตลอดแนวไปเลยนะครับ อ่ะลองดูอีกหนึ่งทางเลือกนะครับใครที่กำลังหาบ้านจะปลูกสวนจะทำอะไรลองดูได้หมด นี่ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านได้อย่างนี้ นะครับ ปกติเมื่อก่อนสมัยก่อนมันก็เป็นทุ่งนาไงทีนี้เขาก็ ขุดร่องหนองคลองขึ้นมาร่องน้ำขึ้นมาแล้วก็เอามาถม เนี่ย ทำเลมันดีนะครับแต่ต้นไม้มันไม่สวยยอมรับ อ่าอันเนี้ยให้ดูนี่เห็นไหมคอนกรีตหมดเลย เห็นไหมฮะเนี่ยคอนกรีตเกลี้ยง ยาวไปตรงนี้คลิปนี้อาจจะหลายๆท่านงงนะอาจจะมองว่าทำไมคุณบอยรีวิวไม่ละเอียดเลย ผมบอกแล้วผมลวกๆนะครับอันนี้แค่ลวกๆเฉยๆมันมีคลิปเต็มอยู่แล้วไง อ่าเนี่ย เข้าไปด้านหลังเลย เนี่ย หมดเนี่ยนะครับ ต้นไม้ไม่สวยเลยผมใช้คำว่าไม่สวยเลยเพิ่งสางยังไม่เสร็จยังไม่สวยเลยนะครับแต่ทำเลสวยแล้วกันน้ำไฟพร้อมครับ คุดแดงซื้อวันนี้กลับบ้านวันนี้เลยโฉนดอ่ะนะ อ่ะโอเคเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสั้นๆ นะครับ ตรงไป เนี่ยถ้ามองไป ผมไม่เดินรอบนะแปลงนี้ไม่เดินรอบ เดินไปก็มีแต่ต้นไม้แล้วก็บ้านคน น้ำไม่ท่วมนะครับแถวนี้น้ำไม่ท่วม รีวิวครั้งก่อนผมรีวิวไปตอนต้นปีอ่ะ นี่ปลูกต้นไม้ได้เยอะทุเรียนปลูกได้นะ ปลูกได้แถวนี้เห็นปลูกกันเยอะนะฮะ เผื่อใครจะปลูกทุเรียนไงเห็นกำลังฮิตอยู่อะครับ นี่เนาะ ไปเราเดินไปรอบ ชนบ้านเขาเลยนะเขตเราชนบ้านเขาเลยแต่เดี๋ยวต้องล้างวัดนะครับใครสนใจจะจองก่อนก็ได้นะ ถ้าใครติดอกติดใจว่ามันอยู่ติดถนนนะครับแล้วก็มันอยู่ในชุมชนก็ลองดูได้นะครับจุดเด่นประมาณนั้นนะนะติดถนน เขตเราชนต้นไม้ครับ อ่ะเนี่ยขึ้นมาบนถนนอีกครั้งหนึ่ง ฝนกำลังตกรถไม่ค่อยมีวิ่งหรอกครับ อ่ะเนี่ยกายภาพ โอเคป่ะ อ่ะโอเคครับคลิปสั้นนะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับแปลงสองไร่นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะครับมาจากกรุงเทพชั่วโมงครึ่งโดยเฉลี่ยนะ ใครหาที่ทำบ้านปลูกบ้านปลูกสวนอยู่ก็ลองดู อ่ะโอเคไปแล้วครับขออวยพรทุกท่านโชคดีมีความสุขนะมีเงินทองมากมายเลยแล้วกันนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะสวัสดีครับ